พวนล่ะยิงแขวเก่งซีก เอ้ย มาไก่ฉันนะจ๊ะ ทิมกองเลียนอีกเด้อมาไก่แล้ว แน่ พวนล่ะยิงแขวเก่งซีก เอ้ย ถ่ายบ่ทันอีกต่างหาก ทำไมดูเคนยา เปลี่ยนชื่อจากซุปเปอร์เคนย่าเป็นบักจืดดอก บ่
อยากเป็น ก็ต้องว่า
โอ้ย
ว่าเป็นจับ
โอ้โอ้โอ้
ถ้าไม่มีแดดควรจะออกถ้าไม่มีฝนนะครับเราจะเป็นเราจะมือผมยอมนะครับ
โอ้ย
ไปครับ
ตีนเรียบตีน อันนี้ก็จอบกันนั่นเขา
ครับก็จะพูดครับ เอา
อยากเล่นเล่นบ่ได้ อยากเล่นเล่นบ่ได้จืดอ่ะ พอแล้วพอแล้วจองท้อง เอาไหมดู
เอาแล้วหนึ่งสอง
โอ้ยหาวลาย เออ อย่าเพิ่งปล่อยมานะโกงกองลมรอบตามเด้อ โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่าปล่อยเชือกอย่าปล่อยเชือกอย่าปล่อยเชือกมันสิล่ม กล้องล่มสามเที่ยแล้วมื้อนี้ พวนล่ะยิงแขวเก่งซีก เอ้ย